ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ ครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินถมแล้วนะครับของเราเนื้อที่3ไร่2งานกับอีก81ตารางวานะครับ ที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับของเราติดถนนนี่เลยนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับ ถนนค่อนข้างดีนะครับ ของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ สวยนะครับที่ดินแปลงนี่นะครับได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ80 เมตรนะครับถือว่าผ่านเลยนะครับสวยนะครับที่เราเห็นนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับด้านหน้าติดถนนนะครับเรายังสามารถที่จะเปิดเป็นร้านขายของได้นะครับเพราะแถวนี้นะครับเป็นชุมชนนะครับบ้านคนเยอะนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปด้านนอกนะครับประมาณ1กิโลกับอีก500เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทเส้น4032นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปเทศบาลโพธิ์ทองนะครับก็อยู่ที่11กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดอ่างทองนะครับก็อยู่ที่23กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ ไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่117กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่87กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับนี่ครับถนนหน้าที่ดินของเรานะครับเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับถือว่าพร้อมเลยนะ ฝั่งตรงข้ามนะครับเราก็จะมีคลองนะครับ จะทำธุรกิจถือว่าเหมาะเลยนะครับ เปิดเป็นเซเว่นก็ได้จะทำเป็นตลาดนัดก็ได้นะครับเพราะว่าเส้นนี้นะครับรถเยอะนะครับชาวบ้านจะอยู่เยอะนะทุกคนจะต้องผ่าน เราเข้าไปนะครับ นี่ไหมครับอันนี้คือเป็นคลองนะครับแล้วก็จะมาถนนนะครับแล้วก็ แปลงที่ดินของเรานะครับเนื้อที่กำลังพอดีด้วยนะครับ จะแบ่งล็อกทำจัดสรรได้หมดเลยนะครับ อ่ะครับผมพาไปดูแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับที่เราเห็นเสาอยู่ด้านหน้านั่นนี่ครับ นี่เสาเขตเรานะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับไปนี่นะครับ นะครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณ80 เมตรนะครับนะครับ80นะครับแล้วก็ความลึกนะครับ จากตัวนี้นะครับลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ80 เมตรเช่นกันนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นเหลี่ยมนะครับหน้ากว้าง80ลึก80นะครับถือว่าผ่านนะครับใช้ได้เลยนะนี่ครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับที่เราเห็นนะครับถมให้หมดแล้วนะครับระบบน้ำทิ้งนะครับ ทางเจ้าของเขาก็ วางท่อนะครับลอดใต้ถนนไว้แล้วนะเวลาเราปลูกบ้านนะครับเวลาเราปลูกบ้านนะครับ ท่อนี่ครับท่อที่ทำไว้นะครับเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับก็จะลอดผ่านเนี่ยครับ ลอดผ่านนี้ออกถนนได้เลยนะครับสะดวกสบายเลยนะครับเวลา ปล่อยน้ำระบายน้ำน้ำอาบน้ำใช้นะครับ ก็สามารถที่จะ ลอดท่อออกไปถนนเลยนะครับ ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับเราไม่ต้องมาทำอะไรละ ถมให้หมดแล้วนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่สวยนะครับถมแล้วนะครับ จะเปิดเป็นเซเว่นนะครับทำเป็นตลาดนัดนะครับเหมาะเลยนะครับเจ้าของขายเหมานะครับของเราเนื้อที่3ไร่2งาน81ตารางวานะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่3.9 ล้านนะครับ ถมเอาไว้แน่นแล้วครับแถวนี้ครับถม เอาไว้น่าจะหลายปีแล้วนะครับจากที่ผมดูนะครับน่าจะเป็นพื้นที่พร้อมใช้ได้เลยนะครับถมไว้แน่นนะครับนะครับสวยด้วยนะครับ นี่ครับเราซื้อนะครับเรายังแบ่ง ให้ลูกๆได้นะครับเพราะว่าทุกคนได้หน้ากว้างหมดเลยนะครับแล้วติดถนนนะครับแบ่ง ให้กับลูกๆนะครับได้หน้าติดถนนหมดหรือว่าท่านใดที่จะทำธุรกิจนะครับ ทำจัดสรรก็ได้นะครับเพราะว่าทางน้ำทิ้งเราทำไว้แล้วนะครับ ทำถนนเข้ามาปุ๊บเราแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกได้เลยนะครับ เนี่ยไหมครับในชุมชนนะครับบ้านคนเยอะนะครับ นี่ครับด้านแถบนี้นะครับวิวดีด้วยนะครับเราจะมองเห็นวิวทุ่งนาวิวธรรมชาตินะครับลมพัดเย็นๆนะครับ แล้วก็ด้านที่หันหน้าไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับทิศเหนือจะอยู่ด้านนี้นะครับ ผมให้ดู ที่ดินที่สวยนะครับพร้อมกับ บริเวณข้างเคียงเรานะครับ เนี่ยไหมครับรถ เยอะนะครับเส้นนี้นะเนี่ยครับเนี่ยรถจะวิ่งผ่านหน้าที่ดินของเราตลอดเลยนะครับเวลาเขาจะไปตลาดไปเลยนะครับถ้าเราทำเป็นร้านค้าหรือว่าตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับ ครับผมพาไปดูแนวขอบเขตของเราด้านท้ายนะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับจากถนนนะครับ จากถนนปึ๊บมาตามนี่นะครับนะความลึกอยู่ประมาณ80 เมตรนะครับมาถึงตรงนี้นะครับเนี่ยประมาณ ตรงต้นกล้วยเนี่ยครับ เนี่ยประมาณตรงต้นกล้วยนะครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวไปนี่นะครับ นี่ครับของเราตรงไปนี่เลยนะครับแล้วก็ของเรานะครับจะแอลนิดนึงนะครับเนี่ยจะแอลตัวนี้หน่อยนะครับเนี่ยตรงไปนี่นะครับแอลนิดเดียวแล้วตรงไปนู่นเลยนะครับ ด้านท้ายก็จะกว้างอยู่ประมาณ80 เมตรนะครับ ที่ดินสวยนะครับใช้ได้นะครับถมแล้วเรียบร้อยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับนี่ครับจะมีเสาเขตเราอยู่นะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตรงช่วงนี้นะครับจะแอลนิดนึงนะครับนะนี่ครับ เนี่ยมานี่เสาเขตเราก็จะอยู่นี่นะครับแล้วก็จะเบี่ยงไปนิดนึงนะนี่ครับ นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ นะครับทำตลาดนัดทำอะไรได้เลยนะครับเพราะแถวนี้นะครับเป็นชุมชนนะครับเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับนี่ครับ จากตรงนี้นะครับเสานี้ นี่ครับส่วนที่ L นะครับแล้วก็ตรงขึ้นไปอีกหนึ่ง นเสาเราอยู่นู่นนะครับนี่แนวเขตเรา นี่ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับลักษณะรูปโฉนดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่นะครับของเราลักษณะนี้เลยนะครับนี่ส่วนที่ L นะครับที่ผมให้ดูนะนี่ครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ส่วนที่ L ไปนู่นนะนี่ครับแล้วก็เฉียงไปนู่นเลยนะนี่ครับ นี่ครับสภาพโดยรวมนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ครับเป็นพื้นที่พร้อมใช้ได้เลยนะครับถมเอาไว้แน่นละนะครับ เนื้อที่ไม่มากด้วยนะครับกำลังพอดีนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะ แล้วก็ไปหาหลักหมุดเราตัวนู้นเลยนะครับ นี่นะครับนี่หลักหมุดเรานะครับนะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับฟื้ไปนู่นเลยนะครับตรงขึ้นไปหา ด้านถนนนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ผมและทีมงานนะครับก็ bye bye ขอบคุณครับ